รีวิวโทรศัพท์มือถือที่ยอดขายเยอะที่สุดในตอนนี้อย่าง Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE เป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปดูรีวิวนะคะ จุดเด่นต่างๆกับรุ่นนี้เลยเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่านะคะ ยอดขายถล่มทลายมากๆ และหลายคนเนี่ยให้การจับตามองนะคะ แล้วก็สนใจซื้อหากันเป็นพิเศษเลยสำหรับตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก นะคะ ที่เป็นรูปแบบ แอล ที อี หรือว่า สี่ จี นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงไหนนะคะ น่าสนใจยังไง แล้วเหมาะกับใครเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มดูกันที่จุดเด่นจุดแรกนะคะ ในเรื่องของการดีไซน์นั่นเองค่ะ ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะคะ ว่าในรุ่นของซีรีส์ Samsung Galaxy เอ สิบหก รอบนี้เนี่ยเขาใช้รูปแบบการดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันกับตัวของ S Series มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในการวางโมดูลกล้องนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ ตัวฝาหลังเนี่ยที่ให้ texture เป็นรูปแบบด้านแบบคลาสสิกแบบนี้นะคะ รวมทั้งตัวเครื่องที่มีความเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ที่โค้งมนสวยงามแบบนี้เนี่ยทำให้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือราคาจับต้องง่ายนะคะ แต่ว่าการดีไซน์เวลาจับถือออกมาเนี่ยไม่อายใครเลยจริงๆค่ะทำให้การดีไซน์เนี่ยโดดเด่นนะคะ ที่สำคัญเลยเขาก็จะมีนะคะ ในส่วนของตัวการจับถือเนี่ยที่จับได้แบบถนัดมือ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลเท่านั้นเองค่ะทำให้การพกพาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็สะดวกมากๆด้วยและนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เตยชอบแล้วก็ประทับใจในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการดีไซน์ของรุ่นนี้เลยอ่ะก็คือในด้านของสีสันค่ะ เพราะว่ามีสีให้เลือกใช้งานเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสีตัวของ Blue Black นะคะ Light Gray ตัวสี Gold นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ที่เป็นสี Light Green นะคะ ที่เป็นสีที่เรียกได้ว่าเหมาะกับสาวๆมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในด้านของการดีไซน์การใช้งานต่างๆเนี่ยจริงๆ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่บุคคลเลยใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยเตยมองว่าสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอใหญ่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเต็มตาได้ดีเนี่ยตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการ Entertainment การใช้งานหน้าจอได้ดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่ามาด้วยกันกับขนาดหน้าจอนะคะ หกจุดเจ็ด นิ้วเลย ถึงแม้ว่าหน้าจอจะกว้างขนาดนี้ใหญ่เต็มตาขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าการจับถือเนี่ยก็เรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นมือสาวๆอย่างเตยเนี่ยก็ยังจับถือได้พอดีมือขนาดดีเลยนะคะ ตัวหน้าจอของเขานะคะก็จะใช้การวางโมดูลกล้องเนี่ยที่เป็นรูปแบบเป็นรูปทรงหยดน้ำในด้านหน้า แต่เรื่องนี้เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าในตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE เนี่ยราคาเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ราคาไม่เกิน ห้าพัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยรูปแบบของการดีไซน์นะคะในการวางโมดูลกล้องในด้านหน้าเนี่ยก็จะเน้นใช้งานเป็นรูปทรงหยดน้ำกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยยอมรับได้ค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานจริงๆเนี่ยต้องตอบเลยนะคะว่าจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ประทับใจในการใช้งานเลยก็คือมันเป็นโทรศัพท์มือถือที่เหมาะกับสาย entertainment ได้แบบลงตัวมากๆ โดยที่ไม่ต้องลงทุนในราคาที่แรงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะได้หน้าจอเป็น panel ที่เป็นรูปแบบของ Super AMOLED จะให้สีสันที่มันมีความสดใสชัดเจนนะคะ หน้าจอ Super AMOLED เนี่ยตอบโจทย์สาย entertainment ในลักษณะของการดูหนังฟังเพลงได้ดีค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในตัวของหน้าจอของเขายังให้ในส่วนของความละเอียดและความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นติ่งซีรีส์นะ ใครชอบดูหนังดูซีรีส์บอกเลยดูในเครื่องนี้ได้ทั้งความใหญ่เต็มตา แล้วก็ได้อรรถรสในการดูที่ดีเลยค่ะ ส่วนถ้าหากว่าใครเป็นสายใช้งานทั่วไปนะคะ เน้นการใช้งานหน้าจอเป็นหลัก การใช้งานโซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าในด้านของการทำงานของหน้าจอ ในรูปแบบของการทัชสกรีนเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยถึงแม้ว่าตัวของ refresh rate จะให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ก็ถือว่าให้ความลื่นไหลที่ดีนะคะ เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้แบบเพลินๆ ไม่มีสะดุดเลยค่ะ และทีนี้นะคะ พอพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานโดยภาพรวมทั้งในจุดของการ entertainment ที่เป็นรูปแบบของการดูหนังฟังเพลงไปแล้วเนี่ย แล้วก็การใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปนะคะ ที่เน้นการปัดไถหน้าจอก็ทำได้ดีแบบนี้เนี่ยจริงๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยก็คือในด้านของการใช้งานตัวของชิปเซ็ตแล้วก็ประสิทธิภาพนะคะ ที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยได้ชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงนะก็ยังเป็นชิปเซ็ตที่คุณภาพดีมากๆเลย รองรับการทำงานได้อย่างหลากหลายนะคะ รวมทั้งเนี่ยในรุ่นนี้ก็มีในส่วนของขนาดความจุให้เลือกถึง สอง ขนาดด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดนะคะในการใช้งานทั่วไปสำหรับผู้เริ่มต้น มีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกนะคะ ในขนาดความจุแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรือว่าจะอัปเกรดนะคะมาเป็นขนาดแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ได้สำหรับใครที่ใช้งานหนักหน่อยนะคะ เน้นการใช้งานเปิดหลายๆแอปสลับหน้าจอบ่อยๆเนี่ย ก็แนะนำว่าใช้ขนาดความจุแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ไปเลยค่ะ สบายใจหายห่วงไม่ต้องมานั่งลบข้อมูลบ่อยๆด้วย แต่ถ้าหากว่าจะซื้อเป็นเครื่องสำรอง หรือว่าซื้อให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าจะซื้อให้น้องๆเด็กๆนักเรียนเลยที่ต้องการจะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกเนี่ยเตยมองว่าขนาดความจุแรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานค่ะ ในขนาดความจุนี้นะคะ จริงๆเนี่ยก็รองรับการเล่นเกมตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับกลางได้อยู่แล้ว แต่สำหรับนะคะใครที่จะเน้นการเล่นเกมที่แบบเปิดกราฟิกสูงๆเลย อย่างในการเล่นเกม อาร์ โอ วี แบบสุดๆ เล่นเกมหนักๆนะคะ หรือว่าจะเล่นเป็นตัวของนะคะ พับจี ที่ต้องการ refresh rate สูงๆเนี่ย จริงๆส่วนตัวเตยเตยมองว่ารุ่นนี้ในด้านของการทำกราฟิกอะไม่ได้แย่ แต่ว่าถ้าหากว่าจะเน้นเล่นเกมเป็นหลักเลยอะเตยมองว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับการใช้งานในรุ่นนี้สักเท่าไหร่ค่ะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยก็ยังสามารถเล่นเกมนะคะในระดับทั่วไปได้อย่างลื่นไหลอยู่ค่ะ แต่ว่านะคะส่วนตัวเตยเนี่ยสำหรับใครที่เน้นการใช้งานนะคะ โดยจะเน้นในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของกล้องเป็นหลักด้วยเนี่ยในราคาเท่านี้นะเตยมองว่าเนี่ยรุ่นของ เอ สิบหก แอล ที อี ก็ถือว่าให้ในด้านของการใช้งานในเรื่องของกล้องที่ครอบคลุมได้ดีค่ะ โดยมาด้วยกันกับกล้องหลัง สาม ตัวเลยนะคะ เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ในด้านของการใช้งานนะคะ กล้อง macro อีก สอง ล้านพิกเซลด้วยกัน ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ การใช้งานในเรื่องของกล้องเนี่ยส่วนตัวเตยเตยชอบอย่างแรกเลยก็คือในด้านของการถ่ายวิดีโอ ที่รุ่นนี้เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอนะคะในระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมได้ แถมนะคะตัวนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของระบบการช่วยการกันสั่นนะคะที่เป็นตัวของ Stabilization นะคะมาให้เราได้ใช้งานด้วย ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานในด้านของการถ่ายคอนเทนต์นะคะ ก็ทำให้ได้ภาพเนี่ยและวิดีโอที่มันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานการถ่ายภาพเนี่ยในส่วนตัวเตยเตยมองว่ามีกล้องมาให้ครบทุกระยะทำให้ในส่วนของการจัดภาพองค์ประกอบต่างๆ เราใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานการถ่ายเซลฟี่เนี่ยก็ถือว่าให้ความละเอียดที่ดี ถ่ายเซลฟี่ได้สวยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเมื่อเทียบกันกับราคาแล้วเนี่ยในส่วนของ Samsung Galaxy เอ สิบหก แอล ที อี อะค่ะเขายังคงใส่ตัวของ เอ ไอ นะคะในการช่วยแต่งภาพมาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ก็ถือว่าในเรื่องนี้เนี่ย Samsung ทำมาได้ดีแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคดีเลยค่ะ และในส่วนของการเชื่อมต่ออื่นๆนั้นนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าไม่ได้รองรับการใช้งาน ห้าจี เขารองรับการใช้งานเพียงแค่รูปแบบของ สี่จี หรือว่า แอล ที อี เท่านั้นค่ะ แต่ว่าในการใช้งานในมุมอื่นๆก็ยังถือว่าทำได้ดีนะคะ เพราะว่ายังคงมีการใส่ เอ็น เอฟ ซี มาให้เราได้ใช้งานกันในตัวเครื่องด้วย แถมยังรองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม ได้อีกต่างหากนะคะ ยังไม่รวม เอ ไอ ต่างๆที่สามารถอัปเดตนะคะ แล้วก็รองรับการใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับ Samsung ค่ะ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยก็คือตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีในส่วนของการอัปเดตระบบปฏิบัติการนะคะ ได้สูงสุดอยู่ที่ หก ปีด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เน้นการใช้งานนานๆนะคะ อยากใช้งานในระยะยาว ซื้อเครื่องเดียวแล้วใช้คุ้มๆเนี่ย เตยแนะนำว่าเป็นขนาดความจุแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วใช้งานกันได้แบบคุ้มๆยาวๆอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าโอเคเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นในด้านของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จนะคะสำหรับแบตเตอรี่และการชาร์จเนี่ยส่วนตัวเตยมองว่าในด้านของการทำการจัดการแบตเตอรี่เนี่ยในตัวเครื่องถือว่าทำได้ดี ใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยที่ให้มาเนี่ยก็ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดแบตเตอรี่ในขนาดมาตรฐานค่ะ รวมทั้งในการชาร์จไวนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงชาร์จไวเนี่ยรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์แต่แอบน่าน้อยใจนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีตัวของอะแดปเตอร์แถมมาให้เราใช้งานแล้ว มีเพียงแค่สายชาร์จมาให้เราเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้การชาร์จที่เต็มประสิทธิภาพอยู่นะคะ ต้องการการรองรับ ยี่สิบห้า วัตต์เต็มๆเลยเนี่ย แนะนำว่าซื้อนะคะอะแดปเตอร์แยกแล้วก็ซื้อจากของ Samsung เลยเนี่ย ก็จะได้ประสิทธิภาพในการชาร์จที่ดีที่สุดสำหรับตัวเครื่องของเราค่ะ ทีนี้มาอัปเดตในส่วนของราคากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE นะคะ ราคาเปิดตัวเนี่ยในช่วงแรกๆเลยนะคะ ขนาดความจุ แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนขนาดความจุนะคะอยู่ที่ขนาด แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาเปิดตัวมาจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยกัน ซึ่งณปัจจุบันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าทำราคานะคะมาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย มีส่วนลดต่างๆ แล้วก็มีการลดราคากันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เท่าที่เตยได้เห็นมาเนี่ยล่าสุดนะคะ ตัวของรุ่นนะคะ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE รูปแบบขนาดความจุ แรม สี่ กิกนะคะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ที่ได้เห็นกันตามท้องตลาดหน้าช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy นะคะ เอ สิบหก LTE หรือว่า สี่ จี รุ่นนี้อยู่เนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือว่าตัวแทนร้านค้าต่างๆจากทาง Samsung ได้เลยนะคะ แต่สำหรับว่าใครที่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะคะ ก็สามารถจิ้มตะกร้าที่ช่อง SPECPHONE ของเราได้เหมือนกันนะคะ มีโค้ดส่วนลดเอาไว้ให้ทุกคนใช้กันแบบจุกๆด้วยนะอ่ะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการอัปเดตนะคะ รีวิว feeling การใช้งานแล้วก็สเปคต่างๆนะคะ กับตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองค่ะ ถ้าให้เตยสรุปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าให้คะแนนเลยเนี่ย รุ่นนี้นะคะ เตยคิดว่าถ้าให้คะแนนกันในภาพรวม เตยให้คะแนนไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของประสิทธิภาพนะคะ ของการใช้งานตัวเครื่องก็ดี การตอบโจทย์การ entertainment นะคะ ที่ทำได้เลิศมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งในด้านของการถ่ายภาพเองที่ให้กล้องมาจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เนี่ยถ่ายภาพได้ครบทุกระยะ แถมยังมี เอ ไอ มาให้ใช้งานด้วยเนี่ย ในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วค่ะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะใช้งานตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE จริงๆนะคะ เตยก็ขอให้นะคะ ข้อสังเกตเอาไว้สัก สาม ข้อละกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก LTE ตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเน้นการใช้งานโดยทั่วไปเป็นหลัก แล้วก็เน้นการ entertainment นะคะ ไม่ได้เหมาะกับการใช้งานในด้านของการทำงานในรูปแบบของการ multitask เยอะๆ หรือว่าไม่ได้เหมาะกับการใช้งานในด้านของการใช้งานกราฟิกหนักๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเล่นเกมตัวยงเลยเนี่ย เตยคิดว่ารุ่นนี้ก็ยังคงไม่ใช่รุ่นที่ตอบโจทย์เราได้ดีมากนักค่ะ กับอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะคะ ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องหาอะแดปเตอร์อื่นนะคะ หรือว่าอะแดปเตอร์แยกนะคะสำหรับในการใช้งานการชาร์จค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็คือในด้านของการถ่ายรูปเนี่ย ส่วนตัวเตยเตยมองว่าหลายๆคนถ้าไม่ได้เน้นการใช้งานเยอะมากนักนะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปรัวๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้เลย แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ หรือว่าถ่ายรูปให้แฟนเนี่ย เน้นการกดอย่างเดียวกดรัวๆนะคะ รุ่นนี้นะคะอาจจะจำเป็นต้องใจเย็นๆในด้านของการกดชัตเตอร์ แล้วก็ให้เขาประมวลผลเล็กน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายรูปรัวๆมากนักค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อสังเกตและการที่เตยให้ไว้กับทุกคนนะคะ ส่วนถามว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะสมกับใครนะคะ อย่างแรกเลยเตยมองว่าเหมาะสมกับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการการใช้งานนะคะ ตัวเครื่องที่เน้นการใช้งานทั่วไป ต้องการโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอใหญ่ใช้งานได้ครบครันนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในราคาที่ประหยัดด้วยค่ะ หรือว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะ นักศึกษา หรือว่าคนทำงานนะคะ ที่ต้องการความคุ้มค่า ใช้งานได้ต่อเนื่องระยะยาวเนี่ย ก็ยังถือว่าสามารถใช้งานรุ่นนี้ได้แบบสบายๆเลย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่เหมาะกับแค่สาย gaming ที่เป็นสาย gaming ตัวยงเน้นการเล่นเกมจัดๆเท่านั้นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรีวิวนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบหก แอล ที อี หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็หวังว่าสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ย น่าจะตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นสำหรับ Samsung Galaxy เอ สิบหก แอล ที อี ค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย